ก็โอเคนะครับคุณผู้ชม มาถึงจุดที่จะรีวิวเจ้ากาวของเจ้า DSPIAE นะครับ ที่ผมเคยบอกว่าเดี๋ยวทำรีวิวให้ดู เราแยกเป็นชนิดก่อนแล้วกันนะ สองอันเนี้ยมันใช้ด้วยกัน สาม กับตัว Accelerator เนี่ย มันใช้เพื่ออุดชิ้นส่วนนะครับ ที่มันโบแหว่งอะไรพวกนี้นะครับ ส่วน สาม ตัวนี้เป็นกาวที่ต่างกันนะครับ ผมเคยพูดไปตอนคลิปอ่า unbox ไปแล้ว ทีนี้ไอ้สามตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับ หนึ่ง สอง ไม่ต่างกันนะครับ หนึ่ง สอง มีลักษณะเหมือนกันก็คือเป็นกาวร้อนนะครับ เป็นกาวร้อนต่างกันตรงที่มีเนื้อเจลกับไม่มีนะครับ ก็คืออันนี้ใช้สำหรับกาวที่ต้องใช้เนื้อกาวเยอะนะครับ กับใช้เนื้อกาวน้อยนะครับ ทั้งสองอันเป็นกาวร้อนที่ไม่มีเขาเรียกว่าหมอกไม่มีคราบฝ้าขาวนะครับ เนี่ยเขาจะเขาจะเขียนเลย non fogging นะครับ มันจะไม่มีคราบฝ้าขาวนะครับ อันนี้เป็นกาวที่จะแห้งเมื่อโดนแสง ยู วี เดี๋ยวผมจะให้ดูเจ้าตัว สอง อันแรกนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมจะติดอะไรให้ดูดี นี่แล้วกันผมมีแผง runner แผงจากเจ้าตัวอ่า Warhammer นะครับ โฟร์ตี้ เค ที่เอาแถมมากับ แถมมากับสีของ Citadel ที่ผมสั่งซื้อนะครับ ตัดให้ดูงี้สักอันหนึ่งอ่ะ สองชิ้นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเจ้าตัวเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ เบอร์ศูนย์หนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เจ้ากาวตัวนี้ อืม ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขออนุญาตเอาแผ่นรองตัดมาก่อนดีกว่านะครับ ผมไม่อยากให้หน้าโต๊ะมันเสียหาย โอเคนะครับ แผ่นรองตัดมาแล้วเลอะเทอะหมดเลย อ่ะ ทีนี้ ผมจะแกะเปิดฝามันออกมา ครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่เคยใช้ ฝาเจาะรูมาให้แล้ว เดี๋ยวขอดูด้านในซิว่าได้ไหม เปิดไม่ได้ด้วย แน่นมากนะครับ เหมือนไม่ตั้งใจให้เปิด เหมือนจะเจาะรูไว้แล้ว เราก็แค่เอาอันนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ป่าวะ ใช่ แต่มันใส่ยากจัง อ่ะ แต่มันดีแล้วนะครับ การที่มันใส่ยากหมายความว่ามันจะไม่รั่วออกมาด้านนอกนะฮะ ซึ่งนั่นเป็นข้อดีนะครับ คงไม่มีใครอยากให้มันรั่วระหว่างใช้งานนะฮะ ไอ้พวกกาวร้อนพวกนี้ เออ ผมขออนุญาตเอาฝาพลาสติกสักอันนึงมาเป็นตัวรองแล้วกันนะ ขอลองบีบดูก่อนนะครับว่ามันออกไหม อ่ะ เราจะเห็นว่าเนื้อกาวเนี่ยเริ่มออกมาแล้ว อ่า ผมหยดลงไปเล็กๆนะครับ ไม่รู้ว่าคุณเห็นเปล่า นี่นี่มันคือหยดนี้ อืม โอ้โห โอ้ กลิ่นมันกาวร้อนเลยนะครับ กลิ่นมันเหมือนกาวร้อนเลย แล้วถ้าผมทำแบบนี้ล่ะ แห้งยัง อ่ะ ยังไม่แห้ง ผมจิ้มลงไปตรงกาวเลยนะครับ ผมเอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ชิ้นส่วนเนี้ยจิ้มลงไปที่กาวเลย อืม จิ้มลงไปอย่างนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็รอมันแห้งแล้วกัน อันนี้คือเบอร์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเราจะเห็นว่าเนื้อกาวมันเหลวๆใสๆนะครับ คือมันเหมือนไม่มี คือมันมันจะใสๆแล้วเหลวเป็นน้ำนะครับ มีความเป็นน้ำสูง ไม่น่าจะต้องเขย่าก่อนใช้นะพวกกาวพวกเนี้ย ต่อไปอ่ะ ขอดูศูนย์สองนะนี่หลบไปนะครับ ไปดีกว่า นี่ อันนี้เป็นศูนย์สองนะครับ เขาบอกว่าเป็นเนื้อเจล เจลยังไง อืม หลังจากคว่ำขวดดูแล้วก็น่าจะเจลจริงนะครับ เพราะว่าให้ความรู้สึกแบบ ให้ความรู้สึกแบบข้นข้นข้นนะ อืม อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับ นี่แห้งยัง ทำไมมันไม่แห้งอ่ะ อืม โอ้ยหลุดมือแรงลอง test เบอร์หนึ่งใหม่นะครับเมื่อกี้มันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่แห้งทีอ่ะทีนี้แห้งไวนะครับโอ้แห้งไวมากนะเลยผมแปะแป๊บเดียวเองตอนนี้มันรู้สึกว่ามันจะแห้งแล้วแต่ยังหักอยู่ได้นะครับคือโอ้แห้งไวไวมากไวแบบกาวร้อนเลยอ่ะก็มันคือกาวร้อนนะครับอืมไม่ทิ้งคราบขาวนะอันนี้เป็นสูตรหนึ่งจะลองสูตรสองเลยกลายมาเป็นลองสูตรหนึ่งใช่ไหมที่สูตรหนึ่งนะครับเก็บไว้ก่อนต่อไปเดี๋ยวสูตรสองตัดเพิ่มแล้วกันนะเอ่อครีมอยู่ไหนสูตรสองผมจะลองด้วยความที่มันเป็นเนื้อเจลใช่ไหมเจลมันต้องน่าจะ อืม แล้วทีนี้เอาไหนดีเอาอย่างนี้แล้วกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อมันเข้าอย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับสูตรสองใช่ไหมโอเคสูตรสองมาลองไว้ก่อนอืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนี้ก่อน ผมแปะก่อนแล้วกันนะผมแปะไปอย่างเงี้ยสูตรสองเนี่ยมันจะแห้งช้ากว่านะครับต้องใช้เวลาพักหนึ่งกว่ามันจะเซ็ตตัวไปแล้วนิ้วผมเวลาใหม่แล้วกันแต่ถ้าดมไปคือมันคือกลิ่นแบบอย่าไปหาดม <laughs> ผมดมเผลอดมไปนะครับเมื่อกี้โอ้นี่พอเริ่มแห้งก็คือแห้งจริงนะเดี๋ยวผมหยอดลองหยอดมันเข้าไปอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะขี้เกียจไปจับมันแล้วมันมันมันน่าจะเปื้อนนะครับน่าดูอืม โอ้เหมือนกันนะครับถ้ามันเริ่มแห้งก็คือเซ็ตตัวไวนะครับไอ้พวกกาวร้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงการเซ็ตตัวนะมันไวมากอยู่แล้วทิ้งไว้แต่เดี๋ยวผมจะหยอดทั้งสองสูตรให้ดูนะว่ามันต่างกันยังไงนะครับอันนี้สองอันนี้หนึ่งนะอ่าอันนี้คือสูตรสองนะครับให้ดูก่อนนี่คือสูตรหนึ่งนะครับอืมจะให้ดูยังไงดีผมไม่ไม้อ่ะนี่ก็ได้ ผมตัด ให้ดูอย่างนี้นะครับผมให้ดูใกล้ๆสูตรหนึ่งอันอันเนี้ยสูตรหนึ่งมันจะมีความแบบเหลวๆเป็นน้ำนะเห็นปะเนี่ยมันจะเหลวดึงมาจะไม่มีปัญหาอะไรเลยสูตรสองเนี่ยมันจะเป็นน้ำเหมือนกันนะแต่มันจะแบบเนี่ยเห็นไหมคุณดูว่ามันจะมีความจับตัวเป็นก้อนเหลวๆเป็นเจลๆเห็นปะมันจะไม่เหมือนสูตรหนึ่งที่พอเราเกลี่ยๆแล้วมันก็จะแบบแตกกันเลยแต่เนี่ยมันจะดูแบบเนี่ยมันจะมีความจับตัวกันเป็นก้อนๆอยู่นะครับมันจะเป็นมันจะเป็นเนื้อเจลอะเอาเป็นว่าถ้าคุณจะใช้ในพื้นที่ที่มันแบบเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มันจะไม่แตกกันอะเนี่ยเห็นปะเห็นการแตกตัวของมันไหมครับไม่เหมือนกันนะอันนี้น้ำเหลวใสเลยอันเนี้ยเป็นเนื้อเจลโอเคนี่คือหนึ่งกับสองต่อไปอันที่ห้าล่ะเป็นชนิดกาวเหมือนกันแต่เป็นกาว ยู วี นะครับอันนี้เดี๋ยวผมต้อง ส่อง ยู วี ยังไงผมไม่มี ผมไม่มี ยู วี ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้ ยู วี แบบไหนนะครับผมมีแต่ ยู วี อันเนี้ยมันคือ ยู วี สามหกห้านะครับจริงๆ ยู วี มันจะมีสามหกห้ากับสามสี่ห้าหรือสามแปดห้าเนี่ยผมจำไม่ได้แสง ยู วี มันมีสองประเภทนะครับผมมีแบบสามหกห้าอยู่เดี๋ยวขอลองดูแล้วกันนะว่ามันใช้ด้วยกันได้ไหมไม่ต้องใส่หัวแล้วกันนะไอ้กาว ยู วี เนี่ยคิดว่าน่าจะใช้ได้เลย อ่ะเนื้อกาว ยู วี ตอนหยอดออกมาแล้วนะผมบอกเลยเหมือนกับกาวที่คุณใช้ติดฟิล์มโทรศัพท์พวกจอโค้งพวก Galaxy Note พวก Xiaomi หัวเว่ยที่จอโค้งอ่ะเหมือนกันเลยมันคือกาวประเภทเดียวกันเลยผมว่าเนื้อกาวเหมือนกันอ่ะอันนี้คือเบอร์ห้านะครับแล้วทีนี้ผมจะส่อง ยู วี ยังไงเดี๋ยวผมต้องปิดไฟขออนุญาตปิดไฟแล้วส่อง ยู วี ดูก่อนนะฮะว่ามันจะแห้งไหมมันต้องใช้เวลานานหรือเปล่าเนี่ย ยู วี อย่างที่บอกนะครับผมไม่รู้ว่าไอ้ ยู วี ที่ผมมีอยู่เนี่ยมันใช้ได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้ ยู วี ที่นี่มากกว่า โอ้โหกลิ่นเริ่มมาแล้วครับกลิ่นไอ้พวกเนี้ยกลิ่นไอ้สองอันที่หยอดไปก่อนหน้านี้ตีขึ้นจมูกผมเลยกลิ่นแรงนะครับใช้แล้วก็พยายามกั้นหายใจด้วยนะฮะอย่าไปสูดดมมันมากไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยดีหรอกแห้งปะอุ้ยอุ้ยแห้งไวมาก แห้งแล้วครับเนี่ยฮะเนี่ยตอนนี้มันแข็งแล้วนะจริงๆมันยังไม่แห้งดีหรอกแต่ว่ามันแข็งแบบเนี่ยมันแข็งจับตัวแล้วเห็นไหมตามจุดประสงค์ที่ผมจะเอามาใช้เลยก็คือมันเห็นไหมครับมันจับตัวเป็นก้อนแล้วมันแข็งเลยนะเห็นไหมตัวเนี้ยเนี่ยผมไม่รู้คุณเห็นหรือเปล่าวะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันแห้งแข็งแล้วจับตัวเป็นก้อนเลยนะครับนี่นี่คือคุณสมบัติของกาวแต่ละประเภทแล้วกันนะของไอ้หนึ่ง สองแล้วก็ห้านะครับก็คือทุกตัวเป็น non-fog หมดนะครับไม่มีคราบหมอกไม่มีคราบสีขาวนะครับเดี๋ยวลองเอาตัวห้าแปะเหรอจะลองเอาตัวห้าแปะไหมจริงๆไม่ต้องก็ได้นะมันก็แปะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวห้าเนี่ยแห้งไวสุดผมจ่อ ยู วี ไปยังไม่ถึงแบบนับหนึ่งถึงสิบได้เลยไม่แข็งแข็งประมาณนี้แล้วอ่ะคือแข็งใช้ได้เลยอ่ะเนี่ยนับประมาณสักหนึ่งถึงสิบอ่ะคือใช้ได้เลยพร้อมใช้เลยจ่ออีกได้ไหมจริงๆมันต้องจ่อไว้ประมาณสักสิบถึงยี่สิบวินะครับแล้วก็เต็มที่ก็หนึ่งนาทีนะครับมันจะแห้งปกติเลยแต่ว่าอันนี้คือดีมากนะเนี่ยใช้ได้เลยส่วนไอ้สองตัวแรกเหรออ่ะสองตัวแรกแข็งไปแล้วนะครับอืมโอ้แข็งเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าหักออกไหมด้วยความที่ชิ้นส่วนมันเป็น part แบบนี้นะครับหักยังไงก็หลุดนะฮะลองหักดูไหมเดี๋ยวผมหักให้ดูว่ามันยึดเกาะดีขนาดไหนนะครับเนี่ยพื้นที่สัมผัสมันน้อยนะครับหักยังไงก็หลุดแต่ถ้าเอาไปใช้กับโมเดลอะแค่นี้เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องไปถึงขั้นให้มันละลายคือบางทีคนไม่ได้อยากจะแบบว่าให้มันแบบละลายติดกันอะอันนี้เนี่ยหักออกจากกันได้นะครับแต่อย่างที่บอกครับอันนี้มันเป็นพื้นผิวเรียบกับพื้นผิวโค้งมาสัมผัสกันมันเลยหักออกง่ายแล้วมันก็เพิ่งติดไปไม่นานนะครับผมเชื่อว่าถ้าติดไปนานแล้วทิ้งระยะเวลาให้นานกว่านี้นะครับมันก็จะคือกาวร้อนดีๆนี่เองนะครับมันคือกาวร้อนนั่นแหละอ่ะของตัวนี้หลักๆประมาณนี้นะครับ สำหรับหนึ่ง สองแล้วก็เบอร์ห้านะครับก็คือ ไม่มีหมอก ยู วี นะครับทีนี้เราจะเอาหัวมันออกยังไงเอาดูก่อนนะผมไม่แน่ใจว่าพอเราใช้งานเสร็จแล้วไอ้หัวเนี้ยมันจะเอากลับมาใช้ซ้ำได้ไหมหนึ่งในข้อเสียของพวกกาวร้อนนะครับพอใช้เสร็จแล้วไอ้หัวพวกนี้มันจะตันพอมันตันแล้วอ่ะคุณจะเอาไอ้พวกเนี้ยคุณอยากหย่อนละเอียดอ่ะแต่คุณจะเอากลับมาใช้ไม่ได้แล้วเหมาะกับไอ้พวกงานอ่าโมเดลที่มันเป็นโมเดลรถโมเดลเรืออ่าโมเดลเครื่องบินโมเดลรถถังพวกนี้ครับที่เขาต้องใช้กาวร้อนใช้กาวอะไรไอ้พวกนี้จะเหมาะสมนะครับใช้งานได้ดีผมแนะนำแต่ผมลองถอดมาออกดูนะครับว่าจะเปื้อนไหม โอ้ยไม่ทิ้งคราบข้างในเหรอเป็นไปได้เหรอผมว่าเดี๋ยวก็ต้องต้องตันอ่ะมันตันแน่ๆผมดูทรงแล้วเนี่ยอันนี้ยังไงก็ตันเดี๋ยวก็ตันนะอ่ะเบอร์สองเอาแล้วฝาเบอร์หนึ่งไปไหนอ่ะนี่ใช่อันนี้คือฝากาวเบอร์หนึ่งไหมสีแดงเนี่ยน่าจะใช่แหละอ่ะ หลักๆประมาณนี้นะครับสำหรับกาวของสเปียร์นะครับอ่ะเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับไปเลือกใช้กันแล้วกันตามความชอบของคุณนะฮะอันนึงเนื้อเจลอันนึงไม่เนื้อเจลมีไม่มีหมอกทั้งคู่เบอร์ห้ากาวยูแห้งโคตรไวโคตรไวไวมากๆนะครับโคตรไวไวจริงๆลองดูนะครับเลือกใช้ตามความเหมาะสมสมราคาด้วยนะราคามันไม่ได้แพงนะหาร้านดีๆนะฮะถ้าบางร้านบางร้านราคามันจะแพงแพงดีดไปเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับแต่ถ้าคุณหาดีๆคุณจะได้ราคาแบบว่าสมเหตุสมผลนิดนึงอันนี้ถ้าผมใช้เสร็จแล้วเก็บเลยได้ไหมผมว่าผมแปะแยกไว้ดีกว่านี่เบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งตรงนี้ใช้แล้วกัน นี่เบอร์ห้า พวกนี้เดี๋ยวผมแยกไว้นะครับแยกไว้ใช้ ต่อไปมาแก้ปัญหาไอ้ตัวเจ้าปัญหากันดีกว่านะนี่ครับอุดโอ้ยนี่นะครับมันคือ gap filling นะครับมันคือตามชื่อมันเลยมันคือตัวอุดช่องว่างนะครับอย่างเช่นผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมให้ดูคุณเห็นปะเนี่ยเนี่ยมันจะมีแบบช่องว่างระหว่างรอยต่อที่ผมเอาแผ่นเอ่อไอเนี่ยผมเอาแผ่นไม้โปรเจคเตอร์นะครับไม้โปรเทคเตอร์อยู่ไหนวะ เนี่ยครับผมเอาแผ่นไม้ protector นะครับมาตัดตัดตัดให้เข้าทรงแล้วก็แปะแปะแปะมันเข้าไปนะครับแล้วทีนี้มันจะมีช่องว่างระหว่างตัวไม้โปรเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรูมีอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับมีรูระหว่างไม้ protector แล้วก็ตัวชิ้นงานเดิมนะครับที่มันหล่อไม่เต็มมาผมก็จะเอาไอ้ตัว gap filling เนี่ยหยอดมันลงไปนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า accelerator นะครับอืมชื่อเหมือน level ไฟว์เรียวกันเลยหยอดมันลงตามไปนะครับเดี๋ยวมาเรามาลองกับไอ้ตัวแผ่นพลาสติกธรรมดาดูก่อนนะว่ามันจะใช้งานแบบไหนก่อนลองชิ้นงานจริงครับอ่ะผมบอกก่อนไอ้ตัวนี้มันมีสองสีนะมันมีสีขาวกับสีดำแต่ผมจะใช้สีดำเพราะว่ามันน่าจะมองเห็นได้ง่ายนะครับมองเห็นได้ชัดมากกว่าพวกตัวสีขาวนะครับโอ้เห็นเลยนะเห็นในหลอดเลยเนี่ยว่ามันแบบมันไหลออกมาแล้วเป็นสีดำเลยนะครับอ่ะหยอดมันลงไปอย่างนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยต้องเขย่าไหมไม่มีคำเขียนไว้นะว่าต้องเขย่าหลังจากนั้นเอาอันเนี้ยไปป้ายๆมันนะครับเนี่ยหยอดมันลงไปอือหือพอหยอดเสร็จกลิ่นมาเลยอ่ะพอหยอดเสร็จเราจะเห็นว่าด้านข้างมันมีหมอกมีฝ้าสีขาวขึ้นมาเลยนะครับด้านข้างตรงสีดำที่เราหยอดไปเห็นไหมแห้งหรือยังอ่ะอย่าบอกนะว่าหยอดเสร็จแล้วแห้งเลยอ่ะโห โอ้ ทันทีเลยฮะ ใช้เวลานิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้ใช้เวลาเยอะมากนะฮะแต่ว่าเนี่ยพอผมหยอดเสร็จผมนับไม่ถึงหนึ่งถึงสิบอ่ะมันเริ่มแบบเซตตัวแล้วนะครับผมลองเอานี้ขูดดูเนี่ยตอนนี้เซตแล้วเห็นไหมโอ้เซตไวมากนะครับเนี่ยเห็นไหมตอนนี้แข็งแล้วนะตอนนี้แข็งเป็นก้อนเลยโอ้หุยอันนี้ดีดีมากเลยขุดอุดตัดชิ้นงานเออโทษทีอุดขัดชิ้นงานง่ายมากนะครับใครมีอันนี้ผมแนะนำเลยร้อยกว่าบาทเองเนี่ยแข็งแล้วนะครับคือหยอดนี่ไปแล้วก็ต่อด้วยตัว accelerator เนี่ยแป๊บเดียวเองแห้งเลยวิดีดีมากดีมากโอเคมาลองกับชิ้นงานจริงเลยถ้างั้นนะผมว่าผมน่าจะมือผมน่าจะนิ่งใช้ได้อยู่แหละ <laughs> รอดไหมเนี่ยนี่นะครับมีแก๊ปอยู่พวกนะผมก็หยอดไปอย่างนี้นะครับพอหยอดเสร็จแล้วผมก็จะเอาไอ้ตัว accelerator เนี้ยหยอดตามเข้าไปป้ายตามเข้าไปนะครับ เนี่ยพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองทิ้งมันไว้ดูสัก ทิ้งมันดูไว้สักสิบยี่สิบวินะครับเดี๋ยวพอมันแห้งแล้วเดี๋ยวมาดูกันแต่ผมว่าไม่นานนะครับไม่เกินครึ่งหนึ่งนาทีมันน่าจะเซ็ตตัวได้แล้วเพราะว่ามันไวมากนะครับหลังจากที่ผมลองไอ้ใช้จากเมื่อกี้นี้ดูเนี่ย ตอนนี้นะครับทิ้งไว้ไม่เกินหนึ่งนาทีอ่ะไม่ถึงหนึ่งนาทีประมาณสามสิบวิแห้งแล้วนะครับตัว Gap Filling ตัวนี้แห้งโคตรไวนะครับเดี๋ยวผมเขี่ยให้ดูเนี่ยฮะแห้งแล้วนะครับโอ้แห้งไวมากมีติดนิ้วนะไม่มีเลยเห็นไหมโอ้แห้งไวมากนะครับทีนี้พอมันแห้งเสร็จอย่างนี้แล้วก็เราก็ทำการขัดมันด้วยกระดาษทรายนะครับผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์สี่ร้อยขัดดูนะครับว่าเสร็จแล้วมันจะเนียนยังไงนะฮะโอ้โหขัดง่ายด้วยนะครับคือขัดอุ้ยโอ้โหคุณผมให้คุณดูผมแทบไม่ได้ออกแรงนะผมแค่ปาดไปอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามเห็นไหมฮะไอ้ตรงที่เป็นส่วนเกินนะมันก็จะหายไปมันก็จะเหลือแต่ไอ้ตรงที่มันเป็นแบบว่าจุดที่มันแบบเป็นร่องลึกก็จะเห็นเป็นสีดำที่เราหยอดลงไปขอดูอีกดีๆอีกทีนึงนะโห เนียนเลย สวยเนียนเลย ขัดออกง่าย แห้งไวขัดออกง่าย แล้วพอ พอขัดเสร็จแล้วคือสวยเลยโอ้ตอนนี้คือพร้อมเอาสีพ่นได้เลยนะครับเนี่ย เฮ้ย อันนี้โคตรดี แนะนำเฮ้ย คุณต้องมีตัวนี้ แบบเวลาคุณขัดกระดาษทรายไปเกิน หรือว่าแบบต่อโมแบบขัดขัดอยู่แล้วมันแบบกินเนื้อหรือตัดกินเนื้อ คุณเอาเนี้ยหยอดเข้าไปอ่ะ แล้วคุณขัดอ่ะโหมันมันโคตรดี อันนี้มันดีมาก ดีจะจัด โอ้ แนะนำโอเคนะครับ คุณจะเห็นว่าตรงเนี้ยที่มันเป็นสีดำๆเนี่ยมันคือจุดที่เราหยอดเข้าไปแล้วก็ขัดแล้วก็จนมันรอบข้างที่มันหายไปมันคือมันเสมอแล้วนะครับไอ้ตรงที่เหลืออยู่มันคือสีดำที่มันที่มันอยู่ในร่องนะครับโอ้มันคือเนียนเสมอดีเลยอะตัวนี้ใช้เสร็จก็อย่าลืมถอดหัวปิดมันดีๆนะครับ แต่ตัวนี้ผมว่ามันไม่น่าแห้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นมันต้องโดน accelerator มันถึงจะแห้งนะครับ ถ้าเท่าที่ผมเข้าใจนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอะฝานี้น่าจะเก็บไปใช้ได้ยาว เพราะงั้นเดี๋ยวผมปิดฝามันก่อนนะครับ หลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการรีวิวเจ้า สามสี่ ตัวนี้นะครับ ของ DSPIAE นะครับ เก็บใส่กล่องนี่เก็บใส่กล่องไว้ Accelerator เก็บ อืม ดีมากนะครับจากเจ้ากาวของค่าย DSPIAE เนี่ยนะครับก็มี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า นะครับ หลักๆ จริงๆ ไอ้ตัวนี้มันมีสีขาวด้วยก็แล้วแต่เลือกใช้แล้วกันนะครับ แต่ผมว่าสีดำเนี่ยพอหยอดลงไปแล้วเวลาขัดมันดูง่ายกว่าสีขาวนะครับ สีขาวมันจะดูแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่ามันแบบขัดไปหรือยังหรือยังไม่ได้ขัดนะครับเพราะผมก็จะชอบเป็นสีดำนี้มากกว่านะครับ ลองเลือกใช้กันตามความเหมาะสมคุณแล้วกันนะครับ หลักๆประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบาย